วันนี้หอมเลยแหละคุยเยอะ ไม่ใช่
หอมปากหอมคอ เคยถามหนูแล้วว่าคำเนี้ยมันคือการแบบว่า พูดแบบ พูดเยอะพูดอะไรคุยกันสนุกสนานหอมปากหอมคอไม่ใช่มาหอมที่ปากหอมที่คอมันไม่ใช่ เฮียเข้าใจแล้วทุกคนต้องเข้าใจด้วย ภาษาไทยเราต้องถูกต้อง แต่ไม่ต้องเสมอไป
ไม่เข้าใจ
เพราะว่าภาษาไทยดิ้นได้
ไหนลองดิ้น <laughs> ไม่ดิ้น พอแล้วหอมแล้วครับหอมปากหอมคอแล้ว ไม่ใช่ <laughs> เราเพลงเถอะ
โอเคครับผม มันเป็นการเข้าเพลงที่มันไม่ค่อยเข้าเพลงเนาะ
เพลงอะไรแล้วนะลืมแล้วเนี่ยเมานานเกินโอเคนึกออกแล้ว เพลงต่อไปเลยครับ ถือร่ม
ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมาก็ไม่มีวันไหนเลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนฉันคงเก็บไว้ นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงฉันคงเป็นเสียงเธอ ฉันจะเกิดหรือพายุ หนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไป ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหน
ฝากฝนกระซิบบอกไป ฝากดาวดาวบนฟ้าที่ลอยมากมาย จากนี้และตลอดไป ให้ เธอได้รู้เอาไว้
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปี
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา
ต่อให้เข้าฤดูไหน
ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน The way it's you นานแค่ไหนฉันก็จะอยู่กับเธอสบตากันทุกครั้งที่ได้พบเจอ แค่เพียงเธอและฉั
พร้อมกันทุกคน
นฟ้า ฟ้า จากนี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะ
บอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานจะนับล้าน มีแค่เธอเป็นแสนปี
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้นานๆเท่าไรสัญญา สัญญา ต่อให้เขาเดินตรงไหน ใจฉันก็ยังฤดูของเธอ I'm here in your season won't you ที่เดิม I'm here I'm here in your season won't you ที่เดิม ต่อให้เขาเดินตรงไหน ใจฉันก็ยังฤดู ของเธอ
เย่
เย่ อ๋อเฮียทำเสียงเอฟเฟกต์ให้
หืม
เอาน้ำเปล่าไหม หรือว่าเมื่อกี้หนูไอ
อืม เอาก็ได้ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
ขอน้ำเปล่าหน่อย
เสียงแปลก
มันก็เซ็กซี่อีกแบบนะหนู เวลาคนไม่สบายเสียงมันจะแหบเสน่ห์
ๆไม่นะ <laughs> เสียงไม่ขึ้นจมูกฉ่ำเลยอุ้ยหายเลย <laughs> กินน้ำแป๊บนึงนะ
กินเสียงดังมากหนู โอ้
ฮะ เท้าเอวเฉยๆไม่ได้วีนนะ
ใครบอกว่าท่าเท้าเอวมันคือการวีนครับทุกคน
ใช่บางทีมันเมื่อยไง
ใช่ มันเมื่อย
เมื่อยเฉยๆเราก็แค่เท้าแบบนี้
อันนี้หนูไม่น่าจะเท้าเหมือนโพสอะไรสักอย่าง
มันก็แค่นี้มันเมื่อยแขน นี่
อ่ะถ้าเมื่อยแขน ท่านี้ถ้าเมื่อยหลังท่าไหน
หนูต้องลงไปสะพานโค้งเลยไหม
อย่าดีกว่า
<laughs> ไม่ดีไม่ดี
อุ้ยพูดถึงสะพานโค้ง ทำไม่ได้ครับผม เคยจะเรียนแบบว่าเขาเรียกว่าเรียนอ่ะแล้วก็ทำสะพานโค้งทรมานมาก มันแบบ มันได้ประมาณเนี้ยแบบตัวแค่180 องศา
หรอเดี๋ยวหนูลอง
ฮะ
หนูลงได้ถึงไหนไม่รู้อ่ะ
เอาจริงปะเนี่ยหนู
อยากลอง เราถึง
มาเลย
step ที่ว่ามาสะพานโค้งบนเวทีแล้วเหรอ
เอาจริงอะหนู
ไม่ลองเฉยๆไม่ถึงหรอกครับ
ไม่จะมา save นี่ไง
นี่หนูต้องเขา
หนูจะทางไหน
หนูแค่อยากรู้ว่าหนูลงได้ถึงขนาดไหน <laughs> แต่ไม่ได้ทุกคนแบบว่า
อ่ะ อย่าเลย ทุกคนเป็นห่วงเดี๋ยวล้ม
มันไม่ล้มหรอก ฮึบ ได้เท่านี้อะไม่สุดอะ
เยอะมาก ถ้าเป็นเฮียเมื่อกี้โคม
โอ้ แก๊กเลย อืม
อืม สะพานโค้ง ที่ Future Park and Zpell
วนมาได้ยังไง โอเค เดี๋ยวหนูกับเฮียขอถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยนะ ถ่ายรูปก่อนดีกว่า อ๋อมันเขียว
มันสามารถเปลี่ยนเป็นไฟขาวตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่ะปิดแล้วนี่ไงอ้าย
อ๋อแล้ว
ไม่เขียวแล้ว
เมื่อกี้แม่เป็นกระสือเลย เป็นกระสือเลย
ไม่
กระสือมันเขียวแดงหนู เหมือนเป็นอะไรนะแมลงทับ
ไม่
บอกเขาเขียวเราก็เขียวเหมือนกันแต่ตอนนี้เราขาวแล้วฮะ มาถ่ายรูปกันทุกคน
ทำไมมันเงียบจังเลยล่ะครับ
วิดีโอนะทุกคน โบกไม้โบกมือ
เย้
วิดีโออีกรอบนะ 3 2 1 มาไป
ไป
ไพลินบงชู ชูข้างบน หรือไม่ชอบต้นน้ำไม่ชอบเหรอ ถ่ายใหม่ได้เอาสีเขียวเหรอ เออถ้าเป็นสีเขียวก็เป็นตำนานอยู่นะ
หนูก็อยากลองเลือกเขียวด้วย
เราก็จะเขียวทุกคนเอาไฟมันส่องไหม เอาน่าจะไปแล้ว